สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะมาบาดนี้ผัดแล้วเรียบร้อยนะคะรู้สึกมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าแซ่บบ่ให้ฝรั่งหน่อยซิมน้ำลูกกันเนี่ยเลยกันโอ้นะคะ ลูกชายเพิ่นกินน้ำลูกก็เลยบ่ใส่พริกไทยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดมักใส่พริกไทยก็เหยาะพริกไทยลงไปนำก็ได้จ้ะหรือหั่นพริกเฮาพริกขี้หนูใส่ไปนำก็ได้นะคะ แต่ว่าจานนี้ลูกชายลูกเพิ่นกินนำนะคะ ลูกก็เลยบ่ได้ใส่บักพริกลงไปบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่บักพริกแล้วก็บ่ได้ใส่พริกไทยลงไปนั่นเองจ้ะพี่น้องมามาซิมกันต่อนะคะ เห็ดผึ้งหวานมีแต่ไปเก็บบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเลยผัดสิว่านะจ๊ะลูกก็เลยมาผัดให้พี่น้องเบิ่งลูกบ่ได้ใส่ผักเขียวได้เลยจ้ะรอบนี้ใส่ตั้งแต่อันปาปริกานะคะ สีส้มกับหอมใหญ่ล่ะค่ะพี่น้องรสอ่ะตอนรสผัดลูกก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะจ๊ะแล้วก็หอมใหญ่อืมสุดยอดของความเล็กกะ <laughs> สุดยอดของความแซ่บพี่น้องคุณฮอดพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางเมืองไทยเด้จ้ะอยากให้เพิ่นกินนำนะคะ มันแซ่บ Good.
Ganz, ganz vieles gut.
เนื้อแซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แซ่บแห้งบ่
แซ่บแฮง
โอ้โอ้แซ่บแห้งแซ่บแห้งฝรั่งน้อยบอกว่าแซ่บแห้งแม่เพิ่นว่าแซ่บแห้งอืมแซ่บแบบแซ่บหวานพี่น้องจ้าหวานธรรมชาติ ผงชูรสบ่ต้องใส่นะคะน้ำตาลบ่ต้องเติมนะคะ คือความหวานสิได้หวานจากเห็ดแล้วก็หวานจากซีอิ๊วขาวอยู่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้าสิออกมาพอดีพอดีแล้วใส่แค่นั้นนะจ๊ะกะสิแซ่บแล้วค่ะพี่น้องซ้ำนี่โอ้ยแซ่บหลายนะคะฝรั่งน้อย <laughs> สิกินแย่งนะคะ แย่ง มีคนแย่งนำโลแล้วด้วยจ้ะอืมแซ่บสุดยอดพี่น้องค่ะปาปริก้านะคะพี่น้องไอทวนๆแซ่บแซ่บอืมแซ่บค่ะแซ่บคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ติดตามรับฟังและรับชมด้วยจ้ะพี่น้องซีรีส์ใบรถในแฟนเพจ Facebook นะคะ พี่น้องจ้าพบเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย